สวัสดีครับ มื้อนี้หมารวยพามาตามแนวทางลูกชายพ่อลีและกับความฝันแม่ตุ๋ยนำกันนะครับ เป็นสองความฝันพี่น้อง เพิ่นฝันน้อยๆ ฝันตีง่ายทั้งสองคนนะครับ ทั้งแม่ทั้งลูก ลองไปติดตามว่างวดนี้แม่ตุ๋ยกับลูกชายเพิ่นให้ตัวใด ไปติดตามโค้งสุดท้ายกันเลยครับ สวัสดีครับแม่ตุ๋ยครับ
จ้า สวัสดีค่ะ
เอฟซีก็โทรมาจากบึงกาฬทั้งหลายท่าน บอกว่าตามแม่ตุ๋ยให้แน่ คือนั่นฝันแท้แม่ตุ๋ยเนี่ยนะครับ
ไม่อยากอายแค่สัมผัสเมียว่าดี
<laughs> อดเอา อดเอา แม่ตุ๋ยเราพูดหนึ่งอ่ะนะครับ เว้าได้ตินะครับ เอาแม่ตุ๋ยงวดนี้ก็มาตามนะครับ แม่ตุ๋ยบ่ฝันเล่นบ่งวดนี้ ฝันหน่อยเนาะ
งวดนี้ฝันหน่อยๆ คือเก่าล่ะ
เด้
ฝันบ่ยาวดอก ฝันหน่อยๆ นิดเดียว
ฝันหน่อยๆ มื้อเดียว คือว่ามีของลูกชายมาแบ่งปันนำบ่
ลูกชายมันก็เว้าความฝันให้ฟังอยู่ แต่ว่าอันลูกชายก็ฝันสั้นๆ คือกัน
น่ะ
นี่ล่ะมันตีง่าย
มันก็เอามาใส่กันพอดี มันสั้นๆ อยู่พอดี
เนาะ เอาสองคนก็สิพอแล้วเนาะ เวลาเนาะ เอาแม่ตุ๋ยลองพอฝันแม่ตุ๋ยฟังก่อนนะ
ฝันว่าจังได๋ล่ะน้อง
<laughs> เนี่ย
เดี๋ยวมากวนเด้อพอลี่ เดี๋ยวผ่านมาแล้วเด้
เอ้า
ฝันว่าอันไอ้แอดนะ ในบ้านเฮานี่ล่ะ คนในบ้านเฮา ฝันว่าเขารุมจับมัน รุมจับผู้เดียว เดี๋ยวเบิ่งคนหลายหลายมันรุมจับมัน เพราะว่ารุมจับ รุมจับว่าสิเอามันไปรักษา ว่าจั่งซี้ล่ะ ในความฝันน่ะ สิจับไปรักษา คล้ายๆ ว่ามันเป็น มันประสาทขึ้นอีหยังนี่แหม
โอ้ย ประสาทเทิงฝันเทิงตัวจริงเลย ตัวนี้ หมอนี่
ความตัวจริง
เอาเสียกันโดนมาแล้วเดี๋ยวเลย ไม่ถือกันถึงว่าเราเลยอยู่ว่าแล้ว เอาเขาเลี้ยงเขา
เขารุมจับเต็มอยู่ รุมจับแขนจับหยังจนบ่มีหม่องสิจับ เขารุมจับมันผู้เดียวนั่นนะ คนหลายๆ ว่าสิเอาไปรักษา ว่าจั่งซี้นะ สิเอาไปรักษา จักสิเอาไปรักษาไส แต่ว่าสิเอาไปนั่นล่ะ จับเต็มอยู่ เดี๋ยวเบิ่งคนน่ะเต็มเดิ่นอยู่ จักว่าอยู่หม่องใดล่ะ
ฮู้อยู่บ่ว่าแม่นคนบ้านเฮา จำได้อยู่
ไอ้แอดนะ จำได้คักๆ นี่แหละ
นายแอดบ่
แอด แอดลูกนี่แหม ลูกยายน้อย ว่าเขาจับสิเอาไปรักษา ว่าจั่งซี้ล่ะ เขาฝันสั้นๆ
เท่านี้บ่ เพิ่นอายุเท่าไหร่ครับ
อายุ 36 ปี
36 เนาะ โอ้ย แม่นลงบ้านได้พี่น้องในฮอดลาวตัวน่ะ แต่ว่าให้ไทยแล้วก็ออกลาว ออกลาวออกไทยคือเก่าเด้ ก็บ่ควรประมาทเนาะ เพราะว่าจำได้ทีหนึ่งนางคำพากับฝัน อายุเราสิเขาปาดท้องแม่นพอดี วันนั้นออก 49 ลาว มื้อต่อมามาออกไทยคือเก่านะครับ พี่น้องก็สิว่า เอ้า ออกลาวแล้วบ่ซื้อไทยบ่แม่นเด้นะครับ อันนี้เว้าบ่ได้เนาะพอดีเนาะ
แม่น
ออกลาวแล้วก็ออกไทยได้นะครับ เพราะว่าแม่ตุ๋ยเราฝันหน่อยๆซ้ำนี่แหม ให้ว่าถามมื้อสุดท้ายทีนึงเนาะพอลี่เนาะ
ครับ ครับ
เอาบัดนี้แม่ตุ๋ยว่าอายุเท่าไหร่ก็
อายุ 36 ปี
เฮาก็กัน 39 นำเนาะ
ค่ะ
กลับหัวนำนะครับ ตอนนี้เห็นบ่ความฝัน
อายุ ก็ซ้ำนี่แหม
หน่อยๆเนาะ เอาฝันของไอ้หมูด้วยบัดนี้
ฝันของลูกชายก็ฝัน เขาว่าฝันเห็นโลงศพว่าซั่น
ใช่ ฝันหน่อย
ฝันเห็นโลงศพมันวางอยู่จักว่าอยู่บ้านหลังใด บัดนี้เลยสิย่างออกมา มันเลยเคียงทาง เลยเอามือไปจับโลงศพ มันเลยตกลงข้างล่างว่าซั่น ส่ำนั้นน่ะแม่
เพิ่นตีในไรหมู
มันตี 40
นั่นแล้ว เฮาก็เลย
เพิ่นว่า
40 ล่างตัวเนาะ โอ้นี่เนาะ
โลงศพมันก็สิเป็น
ที่แม่นล่างเลยเนาะ คัน
ก็มีคนตายในหั่นล่ะ จักผู้ใดเขาว่า แต่ว่ามันก็ เขาเลยว่า 40
40 อยู่เน้นล่างเนาะ ก็โลงศพโลงตกลงล่างเนาะแม่ตุ๋ยเนาะ
จ้ะ
แม่น
ฝันดีตัวนี้ ลูกชายเพิ่นอายุเท่าไหร่ครับ ลูกชายแม่ตุ๋ย
อายุประมาณ 29 ย่าง 30 อยู่ดอก
29 ย่าง 30 เนาะ เดี๋ยวให้เอฟซีถามนะ อายุลูกชายเนาะ เดี๋ยวเขียนให้มันกัน เป็นหยังเนาะ อายุซื่อเนาะ อายุ เพราะว่าส่วนใหญ่เอฟซีถามเลยนะ พอดีเขาบ่ลงเขาก็ถามนะ ครับผม เลยลงมาให้ เพื่อบ่ได้ถาม บ้านนี่ว่ารู้ว่าหลังใดมาแม่ตุ๋ย
ฮะ
บ้านนี่รู้ว่าหลังใดวะ
ฮู้บ่ว่า
บ่ฮู้ว่าหลังใด แต่ว่าเขาว่าบ่ฮู้ว่าจักอยู่ไส
บ่ฮู้เนาะ
จักอยู่บ้าน
มันเป็นบ้านเฮาเนาะ บ้านพอลี่บ้านเลขที่เท่าไหร่ก็
194
194
194
แม่น แม่น แม่นบ่คุณตุ๋ย
แม่น
ครับ ก็บ่ไว้ซื่อดอก เทื่อพี่น้องมาถามครับ แต่ว่าเฮาก็สิเอาหลักๆ คือฝันแม่ตุ๋ยเนาะ ฝันแม่ตุ๋ยนี่ก็อายุ 36 ปี คือนายแอด เฮาก็กันไว้นำแนว 39 นะครับ ส่วนลูกชายแม่ตุ๋ยนี่ฝันเห็นโลงศพ
โลงศพ
บ่รู้ว่าบ้านผู้ใด
ค่ะ
อันโลงเลยขว่ำลงมา
มันสิย่างลงมาเลยบ่มีทาง มันตันทางนะ ก็เลยไปจับหันออก มันก็เลยตกลงข้างล่าง
ไอ้หมูมันว่าผู้หัน
แม่น ก็เลยตกลงล่าง
ครับ
เพิ่นว่าหันสิซื้อล่างโลด ตกลงล่างเขาว่า
ครับผม เอาสันตัวพอลี่เฮาโชว์ตัวเลขตัวพอลี่ อ่ะ โชว์พอลี่ตัวเลขครับ ก็ฝันน้อยๆเนาะนะครับ บ่พากันฝันหลาย แม่กับลูกก็ฝันน้อยๆ แข็งๆ เป็นตัวเลขเลยนะครับ บ่ได้ตียากเนาะนะครับ
ค่ะ
คืออายุก็ 36 ปีนะครับ เฮาก็กัน 39 นำนะครับ ส่วนลูกชายฝันนี่ฝันโลงศพอยู่เฮียนไผบ่รู้นะครับ โลงในขวางทางนะครับ เลยมาเคลื่อนเนาะ เลื่อนโลนนะครับ
หล่นลงข้างล่าง
ข้างล่างว่าซั่นก็ 40 เนาะครับ ตีส่ำนี้ล่ะ สองความฝันนะครับ แม่กับลูกนะครับเนาะ 36 ปีนะครับ กันนำ 39 กับ 40 ส่ำนี้แหละครับ โอ้ ฝันหน่อย ฝันแข็ง ฝันตีง่ายเนาะ แม่นว่าพอลี่บ่ได้ตีหยังอีกเนาะ
ที่มัน 40 เท่านั้น
ครับ 29 30 เนี่ยคืออายุลูกชายเด้อนะครับ เพิ่นเกิด พ.ศ. เท่าไหร่ก็แม่ตุ๋ย 2538 บ่
538
อายุลูก พ.ศ. เกิดเพิ่น 2538 เด้อนะครับ ตามนี้แหละนะครับ อาจจะไปลงให้ เขียนนี่ดอก เขียนหรอวะ เขียนไว้ซื่อบ่เขียน อ่ะ ลงให้บ่ตุ๋ย พอลี่ มีส่ำนี้บ่แม่ตุ๋ย
พ.ศ. เอาอยู่ติ
มาเขียนไว้ซื่อดอก เขียนไว้ซื่อดอก เขียนไว้เพื่อพี่น้องถามซื่อดอก
เว้ย คันสิเอา พ.ศ. เอาวันเกิดมันน่ะ มันเลขสองตัวอยู่
เด้ 11 นำบ่
สิหลาย
แม่น
ว่านะครับ บ่ได้ อันนี้แล้วแต่เอฟซีได้ซื้อบ่ซื้อบ่ได้เกี่ยวกันตัวนี้
พ.ศ.
ตัวหลักเขามีแค่นี้เด้ มีสามตัวเด้ ที่ 36 40
มีผู้ถามซื่อ
เอานี่เขียนเพื่อกันถามซื่อ
มันมีผู้ถาม
เพราะว่าบางครั้งเขาก็ถาม เขาก็ว่าเขาบ่จะถามสินะ <laughs> ความหมาย
แม่น
เขาก็ต้องลงให้เขาเอาน้อยๆก็ได้นะ เพื่อว่าเขาจะถาม
เขียนว่าวันเกิดนี่มันเป็นเลขสองตัว
11 ไปเด้
แม่น
เอา เกิด 11 เด้อนะครับ เลข 11 เนี่ย
เอาสีแดงใส่สีแดง
วันเกิด
เกิด 11 เนาะ เกิดวันที่ 11 นะครับ แต่มันก็เกี่ยวกับเพิ่นเด้อ เพิ่นไปหมุนโลงศพเนาะ เขาก็ลงไว้ พี่น้องมักได้ก็ต้องซื้อ
วันเกิด
ไผบ่มักก็แล้วไปเนาะ พอลี่เนาะ อันนี้คือคิดเพื่อเอฟซี เพื่อเอฟซีถามนะครับ แต่ว่าตัวเลขนี่ก็ตามนี้ล่ะ นายแอดเนี่ยเขาเจ้าจับอยู่บ้านเลย จะได้แม่ตุ๋ยไปจับเพิ่นน่ะ จับบ่
ก็เป็นคืออยู่ทุ่งนานี่นี่
โอ้ บ่แม่นเฮียนเนาะ
บ่แม่นอยู่เฮียน
ก็เลยตีเฮียนไว้อีกเนาะ พอลี่เนาะ แสดงว่าก็เลยได้แต่อายุอย่างเดียว
แม่น ได้แต่อายุ
เขาจับอยู่กลางทุ่งนาหม่องเป็นโล่งๆนี่ล่ะ พากันลง
ธรรมดาเนี่ยฝันว่าจับกันหรือตำรวจจับนี่มันสิมีโชคเด้
แม่น
ตามหลักเนี่ย
เขาว่าเลขถืกเลข
เมื่อวานเนี่ยว่าสิลงอยู่ พอดีอันเด็กน้อยมาตัดผมแซว
เออ
ก็เลยว่าถ่ายกันเป็นตัวเรื่องบ่ได้ลงว่าน
จับก็บ่แม่นตำรวจเด้ ก็ซุม
เด็กน้อยมาตัดผมมันเสียงดังตัว
แม่น
ซุมญาติพี่น้องนั่นล่ะจับ บ่แม่นตำรวจเด้
ก็เลยว่าสิลงว่านนี่แม่นลงว่านแต่ฮอดลาวนะครับ
มันออก
แต่ว่าออกลาวแล้วก็อย่าว่าบ่ออกไทยเด้อนะครับ อันนี้เว้าเตือนไว้ก่อนเนาะ พอลี่เนาะ เพราะว่าหลายครั้งต่อหลายครั้งได้ที่ฝันออกลาวแล้วออกไทยนะครับ จำได้ว่าแม่ตุ๋ยที่แม่ตุ๋ยฝันว่าอันผักชีลาว
ไปซื้อผักชีลาว
เออ แม่ตุ๋ยว่าออกแล้วบ่ลงดอก ออกแล้วบ่ลงดอกกันวะ
มันมาออกอีก
ออก 36 แม่นบ่มื้อนั้น
แม่น
แม่ตุ๋ยว่า 136 เนาะ บ้านเลขที่เขาเจ้า
บ้านเลขที่ก็ แต่ว่าเจ้าของบ้านมาตัดผมว่าคือสิถืกแล้วเนาะ เพราะว่าขี่ไปถามบ้านเลขที่ มันเลื่อนมาเลยแม่นเลขออก
แม่นออกไทยอีหลี แม่ตุ๋ยก็ว่าซี่แหละว่าออกลาวแล้วบ่ลงดอก
มันก็ออกได้อีกคือเก่า
เออ คุ้มหม่องใดแม่ตุ๋ยก็บ่ลง
มันออก
นะครับ อันนี้ก็คุ้มเหมือนกันเด้อเนี่ย
เพราะว่ามันออกลาวแล้ว
ออกลาวแล้วนะครับ ก็ได้คุ้มเอากัน บอกเลยว่ามันบ่แม่นดอก เฮาสังเกตเอาของ มันเคยออกลาวแล้วมันออกไทยอยู่นะ มันก็เลยว่าน่าถิ่มแม่นบ่พอลี่ ซึ่งแม่ตุ๋ยเราเป็นคนฝันน้อย บ่รู้แต่มื้อนี้จนฮอดมื้อหวยออกแต่สิฝันอีกเว้ย <laughs> แม่นบ่
ฝันน้อยๆเนาะ
ครับ
อันแม่นนั้นก็บ่ได้เวลาแล้วเนาะ เช้าเว้า
มีแค่นั้นเนาะ
นิดเดียว
มีแต่ต่องวดอีก 14 ตัวหนึ่ง อย่าลืมเด้อพี่น้อง
อันที่ฝันว่าลง
ฝันว่าเล่นน้ำแต่ต่องวดพุ่นนะ
เล่นน้ำ
14 เนาะ
ตี 41 ลง
เออ 14 41
ลอยน้ำนะ
เออ เขาก็ลงไปแล้วเนาะ พอลี่เนาะ แต่ว่านี่คือเป็นฝันโค้งสุดท้ายต่อไปนะครับ ก็อยู่แค่นี้แหละนะครับ สำหรับแนวทางของแม่ตุ๋ย หรือจะได้เพิ่นฝันมื้อสุดท้ายทีหนึ่งอาจจะลงให้ ให้บ่ฝันก็แล้วไปเนาะ พอลี่เนาะ ก็ถือว่าเลขงามอยู่ดอก เอาตามนั้นพอลี่เฮาโชว์ตัว เอานะครับเด้อนะครับ สรุปว่างวดนี้นะครับ มีสองความฝัน ฝันแม่ตุ๋ยกับฝันลูกชายเด้อนะครับ แม่ตุ๋ยเนี่ยฝันว่าน้าแอดเพิ่นประสาทขึ้นในความฝันเนาะ เขาเจ้าเลยมาคุมจับพี่น้องเพิ่นนี่ล่ะ
จับญาติพี่น้องเต็มอยู่ พากันคุมจับผู้เดียว
คุมจับลาวนะครับ ไปจับอยู่ทุ่งนานะครับ บ่แม่นบ้านเลขที่เนาะ
ค่ะ
อายุลาวเนี่ย 36 ปีนะครับ เลยกันให้ 39 นำนะครับ ส่วนลูกชายพอลี่เนี่ยฝันว่าโลงศพอยู่ในบ้านเขาเจ้า
ค่ะ
บ้านหลังใดบ่รู้ ก็เลยเคลียร์ทางกันว่าครับ ก็เลยไปเคลื่อนออก เคลื่อนออกเลยหล่นลงล่าง
ตกลงล่างกัน
ลูกชายแม่ตุ๋ยว่าตี 40 แม่นบ่ ครับ ก็ตามนี้เด้อนะครับ สองความฝัน ส่ำนี้นะครับ แต่ว่าอายุเนี่ย 29 ย่าง 30 เกิด พ.ศ. 2538 เกิดวันที่ 11 เป็นอายุและ พ.ศ. เกิดของลูกชายพอลี่เนาะ
ค่ะ
อันนี้ลงเพื่อพี่น้องอยากถาม หรือพี่น้องอยากไปซื้อก็ได้กันแล้วแต่นะครับ อันนี้เฮาลงให้เพื่อว่ากันพี่น้องถามเด้อนะครับ ให้โชคให้หมานนำแนวทางแม่ตุ๋ยกับลูกชายในงวดนี้เด้อนะครับ ให้โชคมันหมานสุขสุขคน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ